สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูพลอยนะคะใน Aksorn Learn เราอยู่กันในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ และหนังสือเรียนที่เราจะใช้กันค่ะ ก็คือหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป หนึ่ง เล่ม สอง จากอักษร นักเรียนหยิบเตรียมมาพร้อมกันเลยนะคะ โอเค เวลานักเรียนอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะ ในแต่ละวันเนี่ยนักเรียนเคยออมเงินกันบ้างไหม การออมเงินก็คือสมมุติว่าคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ให้เงินนักเรียนไปกินขนมที่โรงเรียน หรือไปทำอะไรก็แล้วแต่ทีนี้เป็นเงินที่นักเรียนได้มา แต่นักเรียนใช้ไม่หมดหรือว่าเหลือเนี่ยค่ะ นักเรียนเนี่ยก็อาจจะเก็บสะสมเอามาหยอดกระปุกไว้วันละเท่าไหร่เท่าไหร่ เมื่อเวลาผ่านไปใช่ไหมคะ ถ้ามีเรื่องที่เราเนี่ยจะต้องใช้เงินอ่าเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปขอคุณพ่อคุณแม่ เราก็อาจจะเอาเงินที่เราออมอันเนี้ยมาใช้ยามที่เราจำเป็นได้ถูกไหม วันนี้ค่ะนักเรียนเด็กๆหลายๆคนที่ครูพลอยพามามีทั้งหมดห้าคน ก็ออมเงินเหมือนกันค่ะ ทีนี้ทุกคนเนี่ยค่ะเขาจะมาแคะกระปุกออมสินของแต่ละคนให้ดูว่าแต่ละคนเนี่ยมีเงินออมกันอยู่เท่าไหร่ เออ นักเรียนลองดูนะคะว่าเขาเนี่ยออมมากหรือออมน้อยกว่านักเรียนนะ ลองดูนะคะ คู่แรกเลยค่ะนักเรียนสองคนนี้ คนแรกบอกว่าออมเงินได้นับออกมาแล้วทั้งแบงค์ทั้งเหรียญเนี่ยได้หกสิบสองบาท อืม เยอะไหมเยอะอยู่เหมือนกันนะนะคะ ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะนักเรียนบอกว่าออมเงินได้ห้าสิบเอ็ดบาท โอ้โห สูสีใกล้เคียงกันมากเลย คนไหนมากกว่ากันคะนักเรียน อ่า เพื่อนคนแรกใช่ไหมคะมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ ครูพลอยอยากจะทราบค่ะว่า คนแรกเนี่ยเพื่อนที่ใส่ชุดกระโปรงสีเหลืองเนี่ยนะคะหกสิบสองบาทเนี่ยออมเงินมากกว่าห้าสิบเอ็ดบาทอยู่เท่าไหร่ อ่า วิธีนี้การจะหาคำตอบของครูพลอยเนี่ยจะต้องใช้การลบเข้ามาช่วยใช่ไหมคะอืมวิธีการลบมีอยู่หลายวิธีมากเลยครูพลอยสอนไปทั้งการลบตามแนวตั้งการลบตามแนวนอน วันนี้เราจะมาเลือกใช้วิธีการลบแบบไหนดี การลบการตามแนวนอนก็แล้วกันเนอะเพราะว่าสามารถเขียนได้โดยบรรทัดเดียวเลยนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้ลองมาฝึกแล้วเดี๋ยวจะได้เอาไปใช้กันเนอะครูพลอยก็จะเริ่มด้วยประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ประโยคสัญลักษณ์จำนวนแรกเนี่ยเราก็ควรจะใช้หกสิบสองใช่ไหมเพราะ หกสิบสอง เป็นจำนวนที่มีค่ามากกว่า ห้าสิบเอ็ด อีกหนึ่งจำนวน เพราะฉะนั้นตัวตั้งเลยเป็นตำแหน่งของ หกสิบสอง นะคะ ถัดมาเราจะใช้ ห้าสิบเอ็ด เนี่ยแหละค่ะ เป็น เป็นตัวลบใช่แล้วนะคะ เขียนเครื่องหมายลบเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมให้เรียบร้อยแล้วเนาะ เป็นไงได้เรียบร้อยแล้วประโยคสัญลักษณ์นะคะ ถัดมาค่ะ หลักการในการลบตามแนวนอนมีอยู่สองข้อ ไหนทบทวนนิดนึงค่ะ ข้อที่หนึ่งคืออะไรคะ ข้อที่หนึ่งคือนำเลขโดดในหลักเดียวกันค่ะ มาลบกัน อ่า ข้อที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะ ข้อที่สองคืออะไรคะ เริ่มต้นจากหลักหน่วยก่อน อ่า สองข้อนี้ง่ายๆสบายมากเลยเนาะ เพราะฉะนั้นค่ะ หลักหน่วยก่อน หลักหน่วยก็คือเลขโดดสองและเลขโดดหนึ่งนะคะ สองลบหนึ่งก่อนเลย ดังนั้น สองลบหนึ่ง ได้คำตอบเท่ากับ ได้คำตอบเท่ากับหนึ่ง อ่ะ ครูพลอยช่วยนิดนึงค่ะ การหาคำตอบ สองลบหนึ่ง เนี่ยอาจจะใช้วิธีการนับต่อเนาะ นับหนึ่งไปถึงสอง หนึ่งแล้ว สอง นี่คำตอบชูหนึ่งนิ้ว เพราะฉะนั้นคำตอบจึงเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะคะ ถัดไปเป็นคิวของเลขโดดในหลักสิบ อ่า หกกับห้าค่ะ นำหกสิบมาลบกับห้าสิบนะคะ หรือว่านักเรียนจะใช้นำหกลบห้าก็ได้ แล้วค่อยเติมศูนย์ไปด้านหลัง เพราะว่าเป็นเลขโดดที่อยู่ในหลักสิบนะคะ ห้าสิบ หกสิบ ตั้งลบด้วยห้าสิบ ได้คำตอบเท่ากับ สิบ อีกเช่นเดียวกัน หรือว่านักเรียนอาจจะที่บอกนะคะ นับห้าต่อไปถึงหก ห้าแล้วหก ชูหนึ่งนิ้วเหมือนกันก็เลยเขียนเลขหนึ่ง แต่หนึ่งเป็นเลขโดดที่อยู่ในหลักสิบ เพราะฉะนั้น จึงมีคำตอบเท่ากับสิบนั่นเอง ดังนั้นค่ะเราจะได้คำตอบเท่ากับสิบเอ็ดนั่นเอง ใช่แล้ว สิบเอ็ด เนี่ยนะคะ นักเรียนก็จะมาจากสิบที่เป็นผลลบที่ได้จากหลักสิบและหนึ่งนะคะที่เป็นผลลบที่ได้จากหลักหน่วย เมื่อนำสิบมารวมกับหนึ่งก็จะได้คำตอบเท่ากับสิบเอ็ดนั่นเองนะ อย่างในข้อนี้ค่ะ เราก็จะได้คำตอบเรียบร้อยแล้วว่าเพื่อนเนี่ยค่ะ หกสิบสอง คนที่ออมเงินได้ หกสิบสอง บาทเนี่ย ออมเงินมากกว่า ห้าสิบเอ็ด บาทอยู่ สิบเอ็ด บาทนั่นเองนะคะ ไปไปดูคู่ถัดไปกันดีกว่าค่ะ คู่ถัดไปนี่นะคะ คนแรกออมเงินได้เท่าไหร่คะนักเรียนจำนวนจำนวนนี้อ่านว่า สามสิบสอง ใช่ ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะ ห้าสิบสี่ บาท โอ้ ต่างกันเยอะพอสมควรเลยนะคะครูพลอยอยากทราบค่ะว่าเพื่อนคนที่หนึ่งเนี่ยออมเงินน้อยกว่าเพื่อนคนที่สองอยู่เท่าไหร่ เป็นการเปรียบเทียบอีกเช่นเดียวกันว่าน้อยกว่า สามสิบสอง น้อยกว่าเนี่ยน้อยกว่า ห้าสิบสี่ อยู่เท่าไหร่ ใช้วิธีการลบเหมือนเดิมนะคะ วิธีการลบขั้นตอนแรกเราจะมาเริ่มเขียนประโยคสัญลักษณ์กันก่อนอ่าประโยคสัญลักษณ์ตัวตั้งควรจะต้องเป็นอะไรคะนักเรียน สามสิบสอง หรือ ห้าสิบสี่ ดี ห้าสิบสี่ ถูกต้องค่ะ เพราะว่า ห้าสิบสี่ เป็นจำนวนที่มีค่ามากกว่า สามสิบสอง นะคะ ดังนั้นเราจะใช้ ห้าสิบสี่ เป็นตัวตั้งและ สามสิบสอง เป็นตัวลบ โอเคไหม อ้าวค่ะ ดังนั้นค่ะนักเรียน ห้าสิบสี่ ตั้งขึ้นมาเลยนะคะ ลบด้วย สามสิบสอง เขียนเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อได้เรียบร้อยแล้ว หลักการเดิมในการลบค่ะ นั่นก็คือ เรานำเลขโดดในหลักเดียวกันมาลบกันก่อน โดยที่เราจะเริ่มต้นจากหลักหน่วยก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะนักเรียนทั้งสองจำนวนเป็นจำนวนที่มีสองหลักทั้งคู่ เลขห้าอยู่ในหลักสิบ เลขสี่อยู่ในหลักหน่วยเนาะ ส่วนตัวลบบ้างค่ะ ตัวลบเลขสามอยู่ในหลักสิบ และเลขสองอยู่ในหลักหน่วย ดังนั้นเราก็จะเริ่มต้นที่หลักหน่วยกันก่อนใช่แล้วนะคะ สี่กับสองค่ะ เป็นยังไงคะ นำสี่มาลบด้วยสองจะได้คำตอบเท่ากับสองถูกต้องนะคะ ถัดไปเป็นคิวของหลักสิบค่ะนักเรียน หลักสิบเนี่ยก็คือเลขห้าและเลขสามนะคะ ห้าลบด้วยสามค่ะนักเรียน ห้าลบด้วยสามหรือห้าสิบลบด้วยสามสิบนี่แหละ จะได้คำตอบเท่ากับยี่สิบเนาะ หรือว่านักเรียนจะนำเอาห้าลบสามเนี่ยได้คำตอบเท่ากับสองใช่ไหมคะ แต่สองอยู่ในหลักสิบจึงมีค่าเท่ากับยี่สิบนั่นเองนะคะ คำตอบในข้อนี้ก็จะตอบเท่ากับ ยี่สิบสอง ถูกต้องค่ะ นักเรียนคนไหนที่ยังอ่านจำนวนไม่คล่องนะคะครูพลอยขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนบทเรียนนะคะ เพราะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ อย่างคำนี้ค่ะ จำนวนจำนวนนี้อ่านว่า ยี่สิบสอง นะคะ ไม่ใช่ สองสิบสอง นะคะ นักเรียนโอเค ถัดไปไปดูอีกหนึ่งคู่ค่ะ คู่แรกคนที่หนึ่งบอกว่าออมเงินได้ ห้าสิบเจ็ด บาท ส่วนคนที่สองออมเงินได้ สิบเอ็ด บาท โอ้โห ต่างกันพอสมควรเลยใช่ไหมคะแสดงว่าคนนี้ค่ะอาจจะใช้เงินเยอะไปนิดหนึ่งก็เลยออมเงินได้ค่อนข้างน้อยนะเรามาดูกันดีกว่าว่าสองคนนี้ออมเงินต่างกันอยู่กี่บาทโอเคประโยคสัญลักษณ์ค่ะอะไรเป็นตัวตั้งดีคะ อ่าห้าสิบเจ็ดเป็นตัวตั้งเพราะห้าสิบเจ็ดมีค่ามากกว่าสิบเอ็ดนะคะและก็สิบเอ็ดเป็นเป็นตัวลบนั่นเองจากนั้นค่ะเติมเครื่องหมายลบเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมให้เรียบร้อยให้ได้เป็นประโยคสัญลักษณ์ที่สมบูรณ์นะคะถัดมาค่ะหลักการในการลบทบทวนอีกทีหนึ่งอ่า เลขโดดในหลักเดียวกันมาลบกันและ และเราต้องเริ่มที่หลักหน่วยซะก่อนนะคะหลักหน่วยก็คือเลขโดดเจ็ดและเลขโดดหนึ่งเอาล่ะแต่ละเลขค่ะอยู่ในหลักหน่วยเพราะฉะนั้นเจ็ดจึงมีค่าเท่ากับเจ็ดและหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะครูพลอยจึงนำเอาเจ็ดมาลบกับหนึ่งค่ะเจ็ดลบหนึ่งได้คำตอบเท่ากับหกถูกต้องนะคะวิธีการลบมีหลากหลายวิธีเลือกเลยตามความถนัดนะคะเอาล่ะเจ็ดลบหนึ่งได้เท่ากับหกเรียบร้อยแล้วในหลักหน่วยถัดไปจะเป็นคิวของ เป็นคิวของหลักสิบกันบ้างค่ะหลักสิบเนี่ยก็จะมีเลขโดดห้าและเลขโดดหนึ่งอยู่ในหลักสิบนะคะเพราะฉะนั้น ก็จะได้ว่าห้าสิบลบสิบมีค่าเท่ากับสี่สิบนั่นเองหรือนักเรียนจะเอาเลขโดดห้าลบด้วยหนึ่งธรรมดาและได้เท่ากับสี่แต่สี่เป็นเลขโดดที่อยู่ในหลักสิบจึงได้คำตอบเท่ากับสี่สิบโอเคไหมอ่านะคะเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ค่ะทั้งสองคนค่ะออมเงินต่างกันเท่าไหร่อ้าวต่างกันอยู่เท่าไหร่คำตอบคือ สี่สิบหกนั่นเองใช่แล้วเนื่องจากว่ามาจากสี่สิบกับหกตรงนี้นะคะได้คำตอบเท่ากับสี่สิบหกนั่นเองเห็นไหมคะนักเรียนเป็นยังไงการลบตามแนวนอนมีหลักอยู่แค่สองข้อเนาะซึ่งไม่ยากเลยใช่ไหมคะแค่นักเรียนต้องใจเย็นๆเริ่มก่อนว่าเราจะต้องอ่านำหลักเดียวกันมาลบกันโดยที่เราจะเริ่มจากหลัก เริ่มจากหลักหน่วยเสียก่อนนะคะถัดไปอีกสักหนึ่งคู่ค่ะนักเรียนคู่นี้คนแรกบอกว่าออมเงินได้ สามสิบหกบาทใช่แล้วส่วนอีกหนึ่งคนค่ะออมเงินได้ห้าสิบเก้าบาทแต่นักเรียนคะครูพลอยอยากจะขอแนะนำนิดนึงว่าถ้าบางคนเนี่ยค่ะออมเงินได้ไม่เยอะเท่าไหร่จริงๆแล้วเนี่ยนักเรียนยังเด็กอยู่แค่ฝึกนิสัยการออมเงินเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วนะบางทีเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องออมเงินให้ได้เยอะๆหรืออะไรเพราะว่าเราเนี่ยยังเป็นเด็กยังขอเงินคุณพ่อคุณแม่ใช้ใช่ไหมคะยังไม่สามารถหารายได้เองได้ดังนั้นเนี่ยฝึกนิสัยเอาไว้อันนี้จะดีมากนะคะ เอาล่ะคนที่หนึ่งค่ะออมได้สามสิบหกบาทส่วนอีกหนึ่งคนออมได้ห้าสิบเก้าบาทอ่าสองคนนี้ค่ะนักเรียนใครออมเงินได้มากกว่ากันคะ ผู้ชายหรือผู้หญิง ผู้หญิงถูกต้องเลยเพราะว่าหลักการในการเปรียบเทียบจำนวนเราจะเริ่มเปรียบเทียบจากหลักสิบก่อนเห็นไหมสามกับห้า ห้ามากกว่าเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยค่ะว่าห้าสิบเก้าเนี่ยเป็นจำนวนที่มีค่ามากกว่าสามสิบหกอ่าทบทวนให้นิดหนึ่งนะคะทีนี้เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยค่ะเราก็จะนำเอาห้าสิบเก้ามาใช้เป็นตัวตั้งถูกต้องนะคะและถัดมาเราก็จะนำเอาสามสิบหกค่ะมาใช้เป็นตัว เป็นตัวลบนั่นเองนะเขียนประโยคสัญลักษณ์ให้เรียบร้อยก็จะได้เป็นลบเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะจากนั้นหลักการสองข้อของเราค่ะข้อแรกหลักเดียวกันนำมาลบกันและถัดไปเริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะคะคือซึ่งนี่เลยเราก็เลยจะนำเลขโดดเก้าซึ่งอยู่ในหลักหน่วยของตัวตั้งมาลบด้วยหกซึ่งอยู่ในหลักหน่วยของตัวลบนะคะเก้าลบหกได้เท่าไหร่คะอ้าวข้อนี้ครูพลอยให้เวลานักเรียนแป๊บหนึ่งลองคิดดูสิคะ เก้าลบหกได้คำตอบเท่ากับ อ่าหลายๆคนได้แล้วเนาะก็จะเป็นเก้าลบด้วยหกได้คำตอบเท่ากับสามนะคะถัดมาค่ะถึงคิวของหลักสิบบ้างหลักสิบค่ะก็จะมีเลขโดดห้าอยู่ในหลักสิบและเลขโดดสามอยู่ในหลักสิบเช่นเดียวกันนะคะห้าลบสามหรือห้าสิบลบด้วยสามสิบเนี่ยค่ะจะได้คำตอบเท่ากับ ยี่สิบนั่นเองเพราะฉะนั้น คำตอบในข้อนี้ก็คือทั้งสองคนเนี่ยออมเงินต่างกันเท่าไหร่คะ ยี่สิบสามถูกต้องนะคะทีนี้นักเรียนไหนเราลองมาตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบกันดูสิคะว่าเป็นยังไงว่าคำตอบที่เราได้ว่ายี่สิบสามเนี่ยสมเหตุสมผลหรือเปล่า วิธีการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบก็คือคำตอบที่เราได้จะต้องมีค่าน้อยกว่าตัวตั้งใช่ไหมอ่าในการลบนะคะในโจทย์การลบผลลบจะต้องน้อยกว่าตัวตั้งซึ่งยี่สิบสามเนี่ยน้อยกว่าห้าสิบเก้าไหมคะ น้อยกว่าเพราะฉะนั้นเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนั่นเองนะคะไปดูคู่สุดท้ายกันค่ะนักเรียนคู่นี้คนที่หนึ่งออมเงินได้หกสิบสามบาท เยอะพอสมควรนะ ส่วนอีกหนึ่งคนออมเงินได้ สี่สิบ บาท อ่า เราจะใช้วิธีการลบตามแนวนอนอีกเช่นเคยนะคะ ก็ครูพลอยก็จะให้ หกสิบสาม เป็นตัวตั้ง เพราะมีค่ามากกว่า สี่สิบ และให้ สี่สิบ เป็นตัวลบนะคะ ถัดมาค่ะนักเรียนเติมเครื่องหมายลบเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมให้เรียบร้อยเนาะ เป็นยังไงคะ โอเคไหม นักเรียนลองใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งค่ะ ครูพลอยให้เวลานักเรียนลองลบหาคำตอบดูซิ อ่า ทุกคนลองตั้งใจลบดูนะคะ ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่ หลักการในการลบเหมือนเดิมค่ะนักเรียน อ้าว เราจะเริ่มด้วยเลขโดดในหลักหน่วยกันก่อน นำมาลบกันก่อนนะคะ ขั้นแรกเราก็จะนำเอา สาม มาลบกับ ศูนย์ ไหนคะ นักเรียนได้คำตอบเท่าไหร่ไหนลองคิดแล้วเขียนลงไปเลย เขียนลงไปในสมุดเลยนะคะ จะได้ว่า สาม ลบ ศูนย์ เนี่ยค่ะ มีคำตอบเท่ากับ สาม ถูกต้อง เพราะอะไรรู้ไหม ครูพลอยจะสอนข้อนี้นิดนึงค่ะ สาม ไม่ว่าจำนวนอะไรก็แล้วแต่ลบออกด้วย ศูนย์ จะได้คำตอบเท่ากับจำนวนเดิม เช่น หนึ่งร้อย ลบ ศูนย์ จะได้คำตอบเท่ากับ หนึ่งร้อย เจ็ดสิบเก้า ลบ ศูนย์ ได้คำตอบเท่ากับ เจ็ดสิบเก้า อีกเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือไม่ว่าเราเนี่ยจะนำจำนวนใดมาลบออกจากศูนย์ จะได้คำตอบเท่ากับจำนวนนั้นๆ จำนวนเดิม โอเคไหม โอเคนะคะ ดังนั้นค่ะนักเรียน สาม ลบด้วย ศูนย์ จึงได้คำตอบเท่ากับ สาม นั่นเองนะ ถัดไปค่ะนักเรียน หลักหน่วยเรียบร้อยแล้วมาถึงคิวของ หลักสิบกันบ้าง อ้าว หก กับ สี่ ค่ะนักเรียน หก ลบด้วย สี่ เป็นเลขโดดที่อยู่ในหลัก เป็นเลขโดดที่อยู่ในหลักสิบทั้งคู่เลยเนาะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราก็จะนำเอา หกสิบ มาลบออกจาก สี่สิบ นะคะ วิธีการนี้ค่ะนักเรียน นักเรียนอาจจะนำเอา หก มาลบกับ สี่ เห็นไหมคะ ก็จะได้คำตอบเท่ากับ สอง แต่เนื่องจาก สอง เนี่ยอยู่ในหลักอะไรคะ อยู่ในหลักสิบ ถูกต้อง เพราะฉะนั้น สอง จึงมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ นั่นเองนะ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้จึงตอบเท่ากับเท่าไหร่นี่ ยี่สิบ กับ สาม ได้คำตอบเท่ากับ ยี่สิบสาม นั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะนักเรียนในโจทย์ข้อนี้เนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าครูคะ พอเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์อย่างนี้หนูคิดถึงวิธีการใช้ส่วนย่อยและส่วนรวมมาใช้ในการลบเห็นไหมสามารถใช้ได้เหมือนกันเพราะอะไร เพราะนักเรียนจะเห็นว่าตัวลบของเราเนี่ยมีเลขสี่เป็นเลขโดดในหลักสิบ ส่วนเลขศูนย์เนี่ยค่ะอยู่ในหลักหน่วยไม่มีค่าตามหลักการเดิมนักเรียนเห็นไหมคะว่าเราเนี่ยก็จะแตก หกสิบสาม ใช่ไหมคะ ออกเป็น หก สิบ กับออกเป็นสามอ่าพอจำได้ใช่ไหมเอ่ยอย่างนี้จากนั้นค่ะเราหลักการเดิมเรานำเลขโดดในหลักเดียวกันมา มาลบกันถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงนำหกสิบมาลบออกจากสี่สิบก่อนได้คำตอบเท่ากับยี่สิบและเมื่อเราได้คำตอบเท่ากับยี่สิบแล้วเนี่ยเราก็จะนำเอายี่สิบกับสามเนี่ยเป็นยังไงคะ มาบวกกันยี่สิบบวกสามก็ได้คำตอบเท่ากับยี่สิบสามเห็นไหมคะได้คำตอบเท่ากันเป๊ะเลยเห็นไหมเราสามารถใช้วิธีไหนก็ได้นะคะในการลบหรือการบวกเพื่อหาคำตอบแต่ แต่คำตอบเนี่ยค่ะจะต้องมีความเท่ากันนะคะ เอาล่ะวันนี้ค่ะนักเรียนนักเรียนก็ได้ฝึกทำโจทย์เกี่ยวกับเรื่องของการออมเงินแต่คำถามเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเปรียบเทียบใช่ไหมว่านักเรียนเนี่ย คนที่หนึ่งกับคนที่สองออมเงินต่างกันเท่าไหร่คนหนึ่งออมน้อยกว่าน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่หรืออีกหนึ่งคนออมมากกว่ามากกว่าอยู่เท่าไหร่นะคะก็หลักการในการลบตามแนวนอนเหมือนทั่วๆไปเหมือนกับการลบตามแนวตั้งเลยนั่นก็คือมีอยู่สองข้อข้อแรกคือเริ่มจากอะไรคะนำเลขโดดในหลักเดียวกันมาลบกันและข้อที่สองก็คือ อ่าเริ่มต้นจากหลักหน่วยซะก่อนนะคะถัดไปเนี่ยค่อยเป็นหลักสิบสำหรับในคาบเรียนหน้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมสนุกๆกันต่อนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education